เสียงตะโกนตราสิ่งเท่งขึ้นสาธุการ กึกก้องกังวานไปทั่วลานประรำพิธี 10 นิ้ว ประนมจะลดลงพื้นธรณี พระแม่วาลีลูกทำพิธีเสี่ยงทาย เชิญเทวันชั้นฟ้าลงมาสถิต ให้สำริดดังจิตมุ่งหมาย เชิญนาคาไตรพสุธาชลาลัย เชิญนารายณ์ผู้เรืองฤทธา เชิญพรหมผู้ทรงศักดิ์ เชิญทศพักตร์เจ้าลงกา เชิญแม่อุมาเสด็จลงมาสู่แดนดิน ดวงชะตามอบไปฟ้ามาลิขิต กำหนดชีวิต ตั้งจิตอธิษฐาน เทียนเสี่ยงทายนั้นจงบันดาล กำบังบัน อย่าผันมากล้ำกลาย แสงเทียนจงสว่าง ดังดวงจันทร์ฉาย ยากแค้นเข็ญใจ เทียนเสี่ยงทายดับลง เดียวปลายเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลา เอ็นชะตาไม่ถึงคราสิ้นตักใส แสงเทียน ริบรีเปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไรอยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน
เดินมาเดินมา พาไปลงช่อง 7
น้องท่านใดจะมีจิตศรัทธาจะร่วมบริจาค ก็ขอเรียนเชิญบริจาคได้ที่เจ๊เมาเลยนะครับ ช่วยกันไปหลายคนแล้ว นะครับจะเปลี่ยนจาก2 เฟสเป็น3 เฟสไม่งั้นไฟไม่พอใช้ เวลามีงานใช้2 ศาลาบ้างอะไรบ้างไฟตกไฟเสียไปหมดเนี่ย มันทำให้ระบบไฟเราเสียด้วยนะครับถ้ามันตกบ่อยๆ
นะครับผมสำหรับท่านใดจะมีจิตศรัทธาบริจาคนะครับผมนะ จากทางวัดตอนนี้ใช้เป็น2เฟสอยู่นะครับผม น่าจะเปลี่ยนเป็น3 เฟสนะครับ
นะครับก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับบริจาคตามศรัทธา ครับเปลี่ยนหม้อแปลงไฟฟ้าที่วัดจาก2 เฟสเป็น3 เฟส งบประมาณ 300,000
งบประมาณ 300,000 บาท
นะก็ไหนก็ทำเปลี่ยนนั่นแหละ <laughs>
บริจาคได้ที่หมอแมวหมอเมามอเอาใหญ่นะครับ
เอามาเปลี่ยน เขาต้องมาเปลี่ยนให้เราแต่สองเฟสทำ3 เฟสแล้วก็ต้องเปลี่ยน
พรุ่งนี้จะนำมาถวายแก่หลวงพ่อนะครับ
พระเจ้าตาก
ซึ่งเป้าหมายของหลวงพ่อก็คือจะไปตั้งที่ แหลมสองนะครับแต่เรื่องที่ยังเคลียร์กันไม่จบนะครับก็เลยต้องให้ประทับไว้ชั่วคราวที่ วัดอ่าวใหญ่แล้วนะครับฉะนั้นในวันพรุ่งนี้นะครับขอเชิญนะครับ ผู้ที่มีจิตศรัทธาหลวงพ่อนัทก็มาช่วยกันต้อนรับคณะแขกบ้านแขกเมืองนะครับเขาเดินทางมากัน16ท่านด้วยกันนะครับ
เสียงโลอ่ะ
ซึ่งยังไม่รู้ว่านะครับก็จะถึงวัดเวลาใดนะครับ ตอนแรกก็แจ้งผมมาว่าจะถึงประมาณตี 3ถ้าถึงตี 3ก็ฝากพ่อขาวแม่ขาวช่วยต้อนรับด้วยนะครับ ถ้าถึงเย็นเดี๋ยวผมจะออกมานะครับซึ่ง หลวงพ่อก็ได้มอบหมายให้ กำนันทิวาขันแข็งนะครับเป็นผู้การจัดสร้าง ตำหนักที่แหลมศอกนะครับเพราะตอนแรกประสานไปทางอบต.ทางอบต.บอกว่าไม่ยินดีครับก็เลยหลวงพ่อก็เลยมอบให้ท่านกำนันของเราเป็นผู้ดำเนินการนะครับ และข่าวที่บอกว่าผมเป็นเจ้ากี้เจ้าการนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์เลยนะครับผมเป็นพยานของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อสั่งสิ่งใด ผมก็ต้องกระทำสิ่งนั้นนะครับหลวงพ่อก็บอกให้ผมพาแม่ชีไปดูสถานที่แล้วก็เชิญนายกรอง
นะครับผมก็ขอสวัสดีด้วยนะครับนะฮะถ้าคลิปไม่อธิบายก็คงไม่เข้าใจนะครับผมจะมาชี้แจงนิดนึงนะครับผมตรงนี้ นะฮะ หลังจากนี้นะครับผม ไม่ทราบอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะผมก็คือนะส่วนกลางนะครับผมขออนุญาตแทรกขึ้นมานิดนึงนะครับผมไม่รู้เรื่องอะไรนะครับผมแต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือพระเจ้าตากนะครับผมต้องมาอยู่ที่วัดก่อนนะฮะผมจะถึงวันในวันพรุ่งนี้ นะฮะแล้วเสร็จแล้วก็ประมาณ8 นาฬิกานะครับผมประมาณ8 นาฬิกากว่าจะทำพิธี นะครับผม ก็ประมาณนั่นแหละนะฮะ ส่วนเรื่องสถานที่ยังไงคือจะเคลื่อนย้ายอีกยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้ง ให้ทราบอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมเอาง่ายๆก็คือแบบพรุ่งนี้นะครับผมพระเจ้าตากนะครับผม นะฮะก็เป็นอีกนะครับผมหนึ่งนะครับผมที่สำคัญเหมือนกันนะครับผม ชาวแผ่นดินไทยของเรานะครับผม ตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันถ้าไม่มีพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผมก็ไม่มีแผ่นดินไทยนะครับผม นะไม่เชื่อก็ไปดูนะฮะประวัตินะครับผมนะเดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมก็จะ ถ่ายทอดให้อ่านให้ดูนะครับผมว่าความเป็นมาเป็นอย่างไรนะครับผมส่วนมากผมก็แชร์นะฮะแชร์ไปมั่งแล้วนะครับผมโดยติดตามที่ศิษย์วัดอ่าวนะครับผมเป็นเพจ Facebook นะครับผม ก็ประมาณนั้นแหละครับผมก็จะมาชี้แจงให้ทราบนะฮะสำหรับนะครับผมที่วัดก็มี นะครับผมยังขาดแคลนนะครับผมไฟฟ้าเวลานะครับผมมีงานชนกันนะฮะเวลาสองศาลาเงี้ยเวลามีสองศพหรือว่ามีงานจับทำอะไรอยู่เงี้ย หลายๆอย่างนะครับผมไฟมันจะตกนะฮะพอตกแล้วเสร็จแล้วก็นะครับผมพัดลมคอมแอร์อะไรต่างๆที่ปฏิบัติงานอยู่นะครับผมนะก็จะทำให้สูญหายหรือดับลงนะฮะก็เป็นอะไรที่ ก็โดนบ่อยนะครับผมโดยเฉพาะนะครับผมพระทอมนะฮะผมตึกนั้นนะฮะผมนะครับผม ก็ท่านก็เวลาปฏิบัติ <laughs> ปฏิบัติงานอยู่นะครับผมนะฮะก็อยู่ๆไฟดับอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะ ก็ข้อมูลอะไรทั้งหลายก็สูญหายนะครับผม
อบตไม่ได้ปฏิเสธนะคะ
ก็ต้องทำใหม่
แล้วอบตก็ไม่มีงบประมาณที่จะมาตั้งมาหางบมาทำเขาเรียกอะไรนะ ตำหนักอะค่ะคือตรงเนี้ยอบต
มาแก้ข่าวนะครับ
จะทำอะไรอบตก็ต้องเข้าแผนแล้วก็มีงบประมาณนะคะอบตไม่ได้รังเกียจนะคะที่พระจะมาอยู่ที่ไหนก็ได้ที่ตำบลอ่าวใหญ่คือท่านมาโดยไม่มีแผน แล้วอย่างเช่นอบต ฉันก็ไม่ได้เข้าไป รู้ทะลุปุโปงเอาเท่าที่รู้นะคะที่จะชี้แจงให้พี่น้องทราบว่า พระที่จะมาเนี่ยอบตไม่มีงบ ที่จะไปสร้างตำหนักให้แล้วก็เขาก็ให้ความ ท่านหลวงพ่อชี้ว่าจะหันหน้าไปตรงไหนและจะตั้งตรงไหนให้เหมาะสมนะคะคือทางอบตไม่ได้ปฏิเสธนะคะก็ฝากให้พี่น้องทุกคนทราบแค่นี้นะคะคืออบตไม่ได้รังเกียจนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนะฮะคำชี้แจงนิดนึงนะ
ครับ
ก็สรุปใจความได้ว่านะครับผมก็เอามารอที่นะฮะผมณวัดอ่าวใหญ่ก่อนนะครับผมเพื่อแล้วก็ไปเคลียร์สถานที่นะครับบริเวณแหลมศอกนะครับผมนะก็บริเวณนะ
อบตก็ชี้แจงชัดเจนครับนะความจริง
แหลมศอกนั่นแหละครับผมนะบริเวณไหนก็นะครับผมก็เราต้องรอเคลียร์กันก่อนนะครับผมเมื่อได้ที่ยังไงก็ผมจะแจ้งอีกให้ทราบอีกที นะครับผมก็ประมาณนั้นแหละ ส่วนหน้าที่ที่ท่านพ่อให้ นะครับผมให้บริหารจัดการก็ทันทีก็ไอ้ <laughs> ท่านพ่อก็ได้นะครับผมมอบหมายให้นะครับผมท่านกำนันได้เป็นผู้จัดการและดูแลนะครับผมเรื่องนี้ทุกๆอย่างนะครับผมนะส่วนผมก็มีส่วนร่วมด้วยนะครับผมนะคอยอัปเดตนะครับผมให้พี่น้อง นะได้ดูกันนะได้รู้ข่าวกันนะครับผมแล้วก็ได้ความเป็นมานะครับผมประวัติมาอะไรว่าเป็นมาอะไรยังไงนะครับผมจะประดิษฐานให้ลูกหลานเราขานให้ลูกหลานเราได้ฟังนะครับผมนะฮะผมไม่ใช่มาตั้งเฉยๆ <laughs> นะครับผมต้องไปเล่าเรื่องสืบความกันอีกนะครับผมก็เป็นอะไรที่นะฮะต้องทำกันไปเรื่อยๆนะค่อยๆทำนะครับผม โอเคครับ
พ่ออธิบายเรื่องพระเจ้าตากให้เขาเข้าใจคิดว่ามั้ง คุณเพื่อนพูดเขาไม่ค่อยเข้าใจเพราะเขาฟังไม่ออก หมดที่
เอามาฝากไว้
อืม
ก็จะไปไหว้ที่แหลมซอกนั่นนะ จุดประสงค์ก็จะไป คงจะไม่มี งบไปเปล่าหรือว่าจะไปไว้ ประมูล อง แล้วก็เลย หาที่ตั้งโรงเรียนแล้วก็ไป มองหินก็ปู ไว้ ที่แหลมซอกนี่แหละ แต่ที่นี่ ก็ตกลงกันไปแล้วเนี่ย
สาตาดครับ
จริงๆก็มาจะไปหมดแล้ว อบต.นายก ตกลงกันไปแล้วว่าตั้งไว้แหลมซอก
อยากโยกไป
นี่ก็ต้องไปพูดแล้วกัน ก็บอกว่า ก็บอกกำนันรับผิดชอบเรื่องสถานที่ ที่ประทับอยู่
นานแล้วครับไม่เห็นท่านพ่อพูดคุย
กำนันก็รับไปแล้วแต่ทีนี้มามีปัญหาเรื่องที่อีกอบต. ยังไงดี มีนายกก็เป็นคนรับเขาไว้แล้ว แต่ทีนี้ไม่รู้เราก็ไม่รู้สถานที่เขาว่าอยู่ตรงไหน บอกว่าตรงไหนที่ไม่มีปัญหาก็ให้ตั้งไป ก็ไปไว้ตรงนั้นแหละ ก็ไม่ได้เข้าใจกันดี ว่าตรงไหนที่ไม่มีปัญหา
อืม
ไว้ตรงนั้นแหละ ตรงไหนที่มีปัญหาเราก็อย่าไปไหว
เออ
ก็ไม่ทะเลาะกัน
เออ
มีปัญหา
จ้า จีจ้า จ้าเร็วจ้า
อยู่ที่ว่า หางบไปสร้าง พระพายอะไรที่ ประทับก็อยู่นี่แหละ หาเงินหาทองอะไร นั่นเขาก็รับไปแล้ว เป็นเรื่อง
ฟังเสียงสักนิดนึง
เขาไม่ได้ มาถวาย
เขาไม่ได้มาถวาย
ฉันเนาะ แต่ที่เขาจะมาพรุ่งนี้เขาจะมาควักไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อน
เพราะว่าไอ้ที่อยู่เนี่ยมันยังไม่เสร็จ
ครับยังไม่มีที่ไว้
ต่าง
ตำหนัก
และเรื่อง ของพระเจ้าตากสินนี่ แต่ทำไมเสด็จ ชุมพรอะไร นี่ไม่ใช่พระเจ้าแผ่นดินนะ เป็นลูกหลาน
อืม
พระเจ้าแผ่นดินแต่มีพระเจ้าตากสินอยู่บ้านอยู่เมืองไว้ไม่มีแผ่นดินอยู่บ้าง
อ่า
ใช่ พระเจ้าตากมันต้อง คนธรรมดานะ
ครับ ถ้าไม่มีพระเจ้าตากก็ไม่มีแผ่นดินอยู่กันนะครับ
เขาสามารถที่มาไพร่พลเมืองตากได้นี่
เอามาตั้งเพื่อน้อมระลึกถึงนะ
ต้องมี แต่คนสมัยก่อนนี่ต้องมี โอ้มานะ มีอำนาจมากมาย เขา เป็นจริงๆเขาเป็นทหารอยู่เองแต่ว่า ไอ้ข้าไม่ไหวหนีมาก่อนแล้ว หนีจาก ค่ายมา เตรียมไพร่พลกันมาใช่ไหม
ครับ
ที่กู้ชาติได้
กู้ชาติ ครับ <laughs> เริ่ม
อ้าว น้ำ ใครสงสัยอะไรมา
เออ ใครสงสัยอะไรก็ถามเอา
ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ สังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
ฉันนั้นเห็นเธอเดินผ่าน ทางนี้ อยู่กับทุกวัน แต่ใจ มันไม่กล้าที่จะเข้าไป บอกรักกับเธอ ก็ได้แต่มองหา เวลาเธอนั้นหายไป ได้คิดถึงวงเล็บห่วงใย ยามที่เธอห่างไกลจากฉันทุกที จะทำอย่างไรให้เธอรู้ความในใจ
ที่ฉันมีให้เธอมากมายเพียงไหน ฉันนั้นต้องการความรักจากเธอ ถึงแม้เธอไม่ต้องการฉัน ทุกๆ วันที่เราได้พบและได้เจอคนที่ถูกใจ ถึงแม้เธอไม่รักฉัน ฉันก็ยังจะรักเธอ เธอก็คงจะเข้าใจ ใจทั้งใจจะมอบให้เธอ เก็บเอาไว้นะเธอ ฉันห่วงใย ถึงว่ามันไม่มีค่ามากเท่าไรแต่หนึ่งใจให้เธอ